สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกับเต้พิต้านะครับวันนี้เรามาเปิดร้านขายปลานะครับแล้วก็วันนี้ใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าอยากจะหาปลาไปเพาะนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณต้องหยุดดูก่อนแล้วก็ดูให้จบคลิปนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้เราจะแถม ตัวเมียให้กับใครที่ซื้อเบอร์ไหนก็ตามนะครับทุกคนทุกคนจะได้ตัวเมียไปพร้อมนะครับซึ่งตัวเมียเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดู สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นปลาที่เรา ผ่าสายนะครับหรือว่าเข้าสายกับปลากัดยักษ์นะครับซึ่งแต่ละตัวนะครับจะไซส์ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับทุกคนก็ ผมก็เลยเอาไม้บรรทัดมาให้ทุกคนวัดนะด้านล่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งตัวเนี้ยก็ขนาดประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะจากปากถึงโคนหางนะครับ วัดเป็นนิ้วนะครับหน่วยเป็นนิ้วนะทุกคนที่ทุกคนเห็นไม่ใช่เซนนะที่เป็นไม้บรรทัดอยู่ด้านหลังนะครับสำหรับตัวนี้เป็น ปลาที่มุกค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลูกครึ่งนะครับระหว่างยักษ์กับกาแล็กซี่คอปเล็กนะครับคุณผู้ชมก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ส่วนใครที่ซื้อนะครับเหมือนเดิมนะครับทุกคนผมก็จะแถมตัวเมียอย่างที่ผมพูดไว้ ในด้านหน้าคลิปนะครับตัวนี้อาจจะได้เป็นตัวเมียลายคอปแท้อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนแต่ว่ามันเป็นปลาคอกเดียวกันคือถ้าใครชื่นชอบนะครับก็ลองหาไปเลี้ยงกันดูได้นะครับทุกคน คือชุดนี้บางตัวจะราคาแพงบางตัวจะราคาถูกนะครับตามสีแล้วก็เครื่องของหางนะครับบางตัวถ้าสีดีแต่เครื่องไม่มานะครับก็ตัวนั้นก็ราคาถูกไปนะแล้วก็ ตัวไหนที่ทุกคนซื้อไปเหมือนเดิมได้ตัวเมียแถมตัวเมียไปพร้อมนะครับคุณผู้ชมแล้วราคาที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านบนนี้นะครับก็ จะเป็นราคาที่รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับไม่มีการเก็บเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับคือใครสั่งเบอร์ไหนได้ตัวเมียไปพร้อมแล้วก็ไม่เสียเสียค่าจัดส่งเพิ่มเพราะว่าผมคิดไปแล้วทุกคนงงไหมเป็นไงคิดสเบ็ดเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าใครที่ชอบปลาเบอร์ไหนเนี่ยก็ลองติดต่อทางไลน์ของผมเองได้เลยนะครับคุณผู้ชมแล้วสำหรับใครนะครับที่อยากรู้ว่าผมบีดยังไงนะครับสำหรับคอกนี้เนาะคือ ตัวเมียสำหรับชุดนี้นะครับก็จะเป็นปลากัดเล็กนะแต่ว่าผมเลี้ยงจนแบบอายุมันได้ประมาณหกเดือนครับคือไซส์เนี่ยมันใหญ่มากแล้วก็ ผมเลี้ยงในถังด้วยมันก็เลยโตไวหน่อยนะครับทุกคนแล้วตัวผู้เนี่ยจะเป็นปลากัดยักษ์ที่เป็น ออกแนวกาแล็กซี่ นีโม่นะครับก็เอามาผสมกัน ออกมาเป็นสไตล์นี้นะครับคือบางตัวเนี่ยใหญ่นะครับบางตัวก็เล็กนะครับแล้วก็ผมคิดว่าบางตัวเนี่ยอาจจะไม่โตไปกว่านี้แต่ถ้า เอาไปบีดเข้ากับปลาตัวไหนที่เราคิดว่ามันโตช้าหรือว่ามันช็อตไปเนี่ยก็สามารถเอาไปตีเข้าได้นะทุกคนแต่ว่าตัวเมียต้องแนะนำให้ใหญ่กว่าแต่ว่า คือตัวเมียเนี่ยผมก็แถมมาให้อยู่แล้วนะครับในเซตอะแต่ว่านำไปแบบดึงทรงในชุดในรุ่นของคุณก็ได้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นปลากัดที่ไซส์ใหญ่มากตัวเนี้ยเบอร์เนี้ยคือสองนิ้วนะครับเป็นลายครอบด้วย มากันที่เบอร์ต่อมานะครับตัวนี้จะออกแบบเป็นลายเหลืองอ่อนนะต้องบอกว่าปลาแต่ละตัวเนี่ยเป็นปลาแบบจากเซต คอกเดียวกันหมดเลยนะครับคุณผู้ชม ส่วนตัวไหนบางตัวที่มันตัวโตเขาเนี่ย ตัวนั้นก็โตไปเลยนะครับ ตัวนี้สีค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ไซส์เนี่ยมันจะเป็นไซส์กึ่งยักษ์นะครับ กึ่งเล็กกึ่งยักษ์นะครับ เป็นไซส์จัมโบ้นะครับ หรือว่าจะเป็นปลาที่แบบ มันอยู่ระหว่างกลางนั่นเองครับ เขาจะเรียกประมาณนี้นะครับ เป็น jumbo size อะไรประมาณนี้ คือปลาประเภทนี้นะครับ สามารถนำไปทำยักษ์ได้ แต่ว่าทุกคนตัวเมียยักษ์ของทุกคนถ้ามีอยู่นะครับ คือ ต้องเป็นปลาที่อายุยังไม่เยอะนะครับ ประประมาณแบบอายุประมาณ สาม เดือน สี่ เดือนเนี่ย ไซส์ปลาประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก เนี่ย สามารถรัดกับพวกนี้ได้ครับ เพราะเพื่อที่จะเอานะครับดึงสายเลือดของ อ่า Galaxy Cop ไปนะครับทุกคน เพราะว่าตัวเนี้ยมันผ่า copper มาแล้วนะครับ หนึ่งรุ่นเนาะ คือบางตัวมันก็ออกแบบเป็นลาย copper เลยก็มีนะครับคุณผู้ชม คือ ใครที่ชื่นชอบเบอร์ไหนลายไหนนะครับ ลองเลือกไปได้นะครับ แล้วก็เบอร์ แต่ละตัวเนี่ยเราแถมตัวเมียไปให้ด้วยนะครับ คือช่วงนี้ผมไม่รู้ว่าแต่ละบ้านนะครับ อากาศเป็นไง แต่ที่บ้านผมเนี่ยคืออากาศแบบน่าเพาะปลามากๆเลยสำหรับฤดู ร้อน ฤดูนี้ฝนตกค่อนข้างบ่อยนะครับ แล้วก็ตอนช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ จริงๆถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ยช่วงนี้มันไม่น่าเพาะปลาเลยนะครับ เพราะว่าอากาศมันจะร้อนแบบร้อนมาก แล้วก็ทำให้ปลาร่วงหล่น บางคนบางบ้านนะครับที่ เพาะปลาในช่วงหน้าร้อนนะครับ ที่เป็นมือใหม่เลยนะ เขาอาจจะไม่รู้เวลาแบบเพาะปลาหน้าร้อนทำไมแบบโอ้โหปลารอดน้อยจังนะครับ ปลาไม่ค่อยรอดหน้าร้อนเลย จริงๆนะครับมันมีสาเหตุจากอุณหภูมิด้วยนะครับ มันไม่ใช่ว่าพ่อปลาเราเลี้ยงไม่ดีนะ ในช่วงแบบร้อนจัดเนี่ย มันอยู่ที่อุณหภูมิน้ำด้วยนะครับคุณผู้ชม ถึงแม้ทุกคนเนี่ยจะเลี้ยงในรังโฟมเนี่ย มันก็กันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน เมื่อก่อนเนี่ยผมต้องบอกว่าผมเริ่มเลี้ยงปลาแบบสมัยแรกๆเลยนะ หลังจากแบบหว่านข้าวหว่านปุ๋ยเลยเนี่ย ผมก็ทำในรังโฟมเนี่ยเพาะอยู่ในบ้านนะทุกคน คือในหน้าร้อนหน้าหนาวนะครับทุกคนมันก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ช่วงที่เพาะปลาดีที่สุดนะครับ ต้องบอกว่าช่วงที่มีฝนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนนะ ก็ ต้องรอให้ฝนตกหรือว่าอากาศชื้นๆหน่อยเนี่ย ปลาเนี่ยจะรอดเยอะ แล้วก็ติดลูกดีมาก โตไวมากในช่วงนั้นน่ะทุกคน คือตรงนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่ผมใช้อยู่เสมอนะครับ อย่างในช่วงที่ผ่านมานะครับ ผมก็จะเพาะปลาแบบโอ้โหเป็นชุดแบบทีเดียวเลยนะครับ อย่างช่วงที่ฝนตกเนี่ยผมก็จะเพาะทีเดียวเลย ห้าสิบ ข้อก็ ห้าสิบ ข้อไปเลยประมาณนี้ ผมไม่ได้เพาะแบบสมัยก่อนเนี่ยผมจะเพาะแบบเป็นรุ่นใช่ไหม ถ้าใครแบบติดตามผมผมช่วงแรกๆเนี่ยผมจะเพาะแบบปลาเป็นรุ่นๆนะครับ คือช่วงนี้สิบคอกนะแบบให้แบบผัดรุ่นกันนะครับ แต่ตอนนี้ไม่เอาแล้วครับทุกคน เพาะปลาตามฤดูอ่ะคือดีสุดนะครับ อย่างที่ผมแบบ เคยบอกไว้นะครับ เพาะปลาตามฤดูเนี่ยคือ ยิ่งอากาศชื้นนะครับ ปลายิ่งมีสิทธิ์รอดเยอะ แล้วก็มีสิทธิ์จะรัดสูงมากนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ คือที่บ้านผมนะฝนตกแบบบ่อยมาก ก็เลยเหมาะมากๆเลยสำหรับการเพาะนะครับ ช่วงนี้ผมก็ลงเพาะค่อนข้างเยอะนะครับ พวก ชุดนี้ผมก็ลงเพาะไว้บ้างนะครับ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นลายแบบออกคล้ายๆ Red Star นะครับสำหรับไซส์เนี่ยให้วัดกับไม้บรรทัดด้านล่างนะครับก็ถ้ารวมหางด้วยก็สองนิ้วหน่อยๆนะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะครับสีสวยด้วยตัวนี้ ตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้เป็นปลาที่ไซส์ใหญ่ที่สุดแล้วก็ผมจะแยกตัวเมียให้เจ้าตัวเนี้ยตั้งหากเลยนะครับราคาอาจจะสูงกว่าเขานิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Nemo Galaxy ที่ผ่าครอบมานะครับเหมือนกันเป็นปลาคอกเดียวกันนะครับแต่ตัวเมียเนี่ยผมจะให้เป็นยักษ์แท้ Galaxy ไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับผมไม่อยากให้ปลาเนี่ยมันไปเสียทรงนะครับก็เลย จัดยักษ์แท้ให้ไปหนึ่งตัวนะครับแถมไปเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะตัวนี้นะครับขนาดสองนิ้วครึ่งนะครับให้ทุกคนดูจากเส้นขีดไม้ไม้บรรทัดด้านล่างเลยอาจจะเห็นหรือไม่เห็นผมไม่รู้นะครับ ก็ตัวเนี้ยผมรับประกันได้ว่าตัวใหญ่มากๆเลยส่วนตัวเมียนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับทุกคน เอาเป็นว่าวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับแอดไลน์ไปทักผมไปนะครับ แถมตัวเมียทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์ไหนแล้วก็ราคาเนี่ยทุกตัวรวมส่งแล้วสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ